ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง แฟนคลับ FC หมอลำเดชะน้อย ตอนนี้มาถึงเวทีแล้วครับ หมอร้องหมอลำ มื้อนี้ก็เป็นลำประยุกต์ครับ หลังจากพระภิกษุสงฆ์เพิ่นสวดมงคลแล้ว หมอลำเดชะน้อย ต่อไปก็คงจะเป็นหน้าที่ของหมอร้องหมอลำ ต่อไปเป็นหน้าที่หมอร้องหมอลำที่ทำการแสดงนะครับ พี่น้องครับ หมอลำเดชะน้อยก็เลยมาเก็บบรรยากาศ เวทีหมอร้องหมอลำ ตอนนี้มาฮอดมาถึงเวทีแล้ว ตั้งเวทีเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้ว แบบมินิครับพี่น้อง มื้อนี้เจ้าภาพเพิ่นว่าเอาแบบมินิเด้อ ว่าซั่น เป็นลำกลอนประยุกต์ เอาแต่หมอลำหางเครื่อง เอาเจ้าภาพเป็นหางเครื่องว่าซั่น มื้อนี้ให้มีเจ้าภาพก็คือเป็นหางเครื่องเนาะ สำหรับน้องนางหางเครื่องก็คือสิเป็นทางคณะเจ้าภาพ สำหรับหมอร้องหมอลำก็มอบหน้าที่ให้หมอลำเดชะน้อยเป็นผู้พาโอละนอเนาะครับเนาะ พี่น้อง
มหรสพสมโภช
นะ
ให้พี่น้องเฮาได้ผ่อนคลายออกกำลังกาย